สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิว ND Filter นะครับ ที่ใช้กับ dji Mavic Mini นะครับ วิธีการติดตั้งง่ายๆนะครับ ก็จะเอา ND Filter ใส่ตรงเลนตรงหน้ากล้องนะครับ มันจะมีเดือยคล้องนะครับ เราก็กดลงไปเลยเนาะ ตรงบริเวณเลนของกล้อง dji Mavic Mini นะครับ ในการใส่ ND Filter นะครับ ตัวโดรนต้องอยู่ในตำแหน่ง Off ก่อนนะครับ ครับ เดี๋ยวเราไปชมภาพงานวิดีโอที่ใส่ ND Filter เลยนะครับ ครับงานที่ถ่ายวิดีโอนี้ผมถ่ายอยู่ระหว่างช่วงประมาณช่วงบ่ายนะครับ Shutter Speed หนึ่งต่อหนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ วิดีโอเป็น Full เอช ดี หกสิบ frame rate นะครับ ครับ หลายคนสงสัยนะครับ ทำไม Shutter Speed ต้องเข้ากับ หนึ่งต่อหนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ คืองานวิดีโอตัวนี้เราเป็น Full เอช ดี นะครับ หกสิบ frame rate ถ้าการปรับ Shutter ค่า speed ของงานวิดีโอนะครับ ก็คือ สอง เท่าของ frame rate นะครับ สมมุติ หกสิบ frame rate Shutter Speed ก็ต้องเป็น หนึ่งต่อหนึ่งร้อยยี่สิบ ครับ ครับ เดี๋ยวเราไปดูภาพวิดีโอเต็มๆเลยนะครับ ครับ ภาพที่ออกมาก็จะได้ประมาณอย่างนี้นะครับ วิดีโอเป็น Full เอช ดี หกสิบ frame rate Shutter Speed เป็นต่อ หนึ่งต่อหนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ ส่วนตัวภาพนี้ไม่ได้มีการปรับแต่งตั้งค่าใดๆครับ เป็นภาพที่ใส่ ND Filter ลบสิบหก stop มาเลยนะครับ ครับ คลิปนี้เป็นการตั้งค่าวิดีโอ สองจุดเจ็ด เค นะครับ อยู่ที่ สามสิบ frame rate Shutter Speed ก็เป็น หนึ่งต่อหนึ่งหกสิบ นะครับ เดี๋ยวเราไปชับรับชมวิดีโอในส่วนของ สองจุดเจ็ด เค เลยครับ ครับ ภาพที่ได้ก็จะประมาณนี้นะครับ วิดีโอจะรู้สึกความสว่างกว่าตัว Full เอช ดี นะครับ เพราะ Shutter Speed มันต่ำกว่านะครับครับ เดี๋ยวเราไปรับชมอีกคลิปนึงนะครับ ที่ไม่ได้ใส่ ND Filter นะครับ ครับ ขนาดวิดีโอเป็น สองจุดเจ็ด เค นะครับ frame rate อยู่ที่ สามสิบ frame rate Shutter Speed ก็เป็น หนึ่งต่อหกสิบ นะครับ ภาพก็จะได้ประมาณอย่างเงี้ยครับ ครับ เดี๋ยวเราไปรับชมอีกคลิปนะครับ เป็นขนาดวิดีโอ สองจุดเจ็ด เค สามสิบ frame rate นะครับ ส่วน Shutter Speed นะครับ ปรับเป็น auto นะครับ เราไปรับชมภาพกันเลยครับ ND Filter นะครับ ขนาด ลบสิบหก stop นะครับ ผมได้ซื้อมาในช้อปปิ้งนะครับ ราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด บาท แล้วก็มีค่าจัดส่งอีก ยี่สิบ บาทนะครับ ทำไมเราต้องใช้ ND Filter นะครับ เหตุผลก็เพราะว่างานวิดีโอเราจำเป็นต้องใช้ความเร็ว Shutter Speed ที่สัมพันธ์กับ frame rate นะครับ ที่เราเลือกเช่นวิดีโอ สามสิบ frame rate Shutter Speed ก็ต้องเป็น หนึ่งต่อหกสิบ นะครับ ส่วน หกสิบ frame rate นะครับ ก็ต้องใช้เป็น หนึ่งต่อหนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ ครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง PHA THIAO ด้วยนะครับ ครับ ขอบคุณที่รับชมครับ ลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ